เมนูทำบุญของแม่อ้อยเช้านี้นะคะนั่นก็คือผัดสะตอหมูสับกุ้งสดนะคะมาเริ่มทำกันเลยค่ะตัวนี้จะเป็น พริกกระเทียมนะคะแล้วก็กะปินะคะความเผ็ดแล้วแต่ชอบนะคะ ใส่ลงไปเลย จะผัดจนเขาหอมนะคะค่อยใส่หมูสับลงไปนะคะ แม่อ้อยจะใช้ทั้งกระเทียมไทยแล้วก็กระเทียมจีนทั้งสองอย่างนะคะ เพื่อความอร่อยแม่อ้อยจะใส่พริกเผาไปด้วยนะคะ ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ กินที่บ้านด้วยนะคะแล้วก็ทำบุญด้วยค่ะก็ หมูแม่อ้อยสุกไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะนำกุ้งลงไปเลยนะคะ ผัดนานเดี๋ยวหมูเขาจะแข็งไปนะคะ นี้เรามาเริ่มปรุงเครื่องกันเลยค่ะความแซ่บนัวด้วยตัวนี้นะคะผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะน้ำมันหอยนะคะ รสชาติปรุงได้ตามชอบใจนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ เราไม่ต้องรอให้กุ้งสุกนะคะปรุงรสชาติไปเลยค่ะ ถ้ารอให้กุ้งสุกเนี่ย เขาจะแข็งไปนะคะ เคล็ดลับความอร่อยอีกอย่างนะคะหอมแดงค่ะ เดี๋ยวรอให้กุ้งสุกอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่สตอลงไปค่ะ ขอแอบชิมรสชาติเบื้องต้นดูก่อนนะคะ จะขอบอกว่า รสชาติโอเคแล้วค่ะเตาฝรั่งแบบในบ้านอ่ะหัวเตาเขาจะไม่ค่อยแรงนะคะไม่เหมือนหัวฟู่หลังบ้าน แต่หลังบ้านเช้าเช้ายุงจะเยอะค่ะน้อยไม่ค่อยชอบไปทำข้างหลังบ้านนะคะ เสร็จนะคะสตอลงไปเลยค่ะสตอนี้ก็เป็นสตอญาติธรรมเอามาให้นะคะ แม่ชีเขาส่งมาจากปากใต้ค่ะ แม่ชีที่เคยไปถือศีลด้วยกันนะคะ เวลามีสตอ แม่ชีท่านก็จะคิดถึงญาติธรรมก็จะส่งมาให้ค่ะ เสร็จนะคะเพิ่มรสชาติความอร่อยก็คือบีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ กระทะใหญ่แม่อ้อยจะใส่ไปหนึ่งลูกนะคะแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เองก็เรียบร้อยละ ทำกันไม่ยากใช่ไหมคะลองดูนะคะสูตรนี้นะคะ รับรองนะคะความอร่อย โอเคเดี๋ยวแม่อ้อยขอจัดอาหาร ไปวัดก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้สายแล้วค่ะ